สวัสดีข่าวฟุตบอลไทยครับ ได้ไปต่อสมาคมให้โค้ชโย่งคุมซีเกม พวก ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้าย โดยนายพาทิตย์สุภาพงศ์นะครับเลขาธิการสมาคมฟุตบอลไทย เปิดเผยว่าเตรียมให้โค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะทำหน้าที่กุนซือทีมชาติไทย ชุดลุยศึกซีเกมที่เวียดนาม และศึก ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียที่อุซเบกิสถาน นายพาทิตย์สุภาพงศ์เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย เผยถึงอนาคตการคุมทีมชาติไทยชุดเล็ก ในการลุ้นเหรียญทองซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่ประเทศเวียดนาม และฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ปี สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายที่อุซเบกิสถาน ว่าคงไม่มีการแต่งตั้งเพิ่มเติม ทางนี้ก่อนหน้านี้มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำประกาศแต่งตั้งโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะ เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ในศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่ประเทศมองโกเลีย โดยมีโค้ชโชค โชคทวีพรหมรัตน์เป็นผู้ช่วยฝึกสอน แต่ยังไม่มีความแน่ชัด เรื่องหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย ชุดสู้ศึกซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่เวียดนาม โดยนายพาทิตย์กล่าวว่าทีม ยู ยี่สิบสาม ปีกำลังดูโปรแกรมช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคมว่าจะสามารถจัดโปรแกรมลงอุ่นเครื่องได้หรือไม่ เพราะอย่างที่ทราบดีด้วยปัญหาเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า จึงต้องวางแผนอย่างรอบคอบ หากเป็นไปได้เราอยากจะอุ่นเครื่องในประเทศ จะได้ตัดปัญหาเรื่องการกักตัว และสามารถปล่อยนักเตะกับสโมสรต้นสังกัดได้ทันที ส่วนเรื่องของหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดซีเกมที่ประเทศเวียดนาม เนื่องจากซีเกมจำกัดอายุนักเตะไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ดังนั้นเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องนะครับ เราเห็นสมควรว่าจะให้โค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะ ซึ่งทำทีม ยี่สิบสาม ปี ชิงแชมป์เอเชียอยู่แล้ว ดูทีมซีเกมไปด้วยในตัว ขณะที่คุณแป้งนวลพรรณล่ำซำนะครับ จะยังทำหน้าที่ผู้จัดการทีมฟุตบอลชาย ในซีเกมครั้งนี้ด้วยเช่นกัน ซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้ผมเชื่อว่า จะส่งผลดีระยะยาวไปจนถึงชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ที่อุซเบกิสถานในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ ส่วนข่าวต่อมานะครับ เส้นทางสู่เจลีก เหงียนกวงไฮ แคมเปญเส้นทางสู่เจลีกจะเริ่มตั้งแต่ สองถึงสิบเก้า มกราคม เมื่อให้คุณได้โหวตเรื่องนักเตะที่คุณคิดว่าน่าจะย้ายไปเล่นในเจลีกที่ดีที่สุดในเอเชีย โดยเหงียนกวงไฮคือหนึ่งในนักเตะอาเซียนที่มีโอกาสไปแจ้งเกิดในเจลีกได้มากที่สุด จากผลงานที่ยอดเยี่ยมของเขาในวงการฟุตบอลเวียดนามเวลานี้ ทีมชาติเวียดนามมีผลงานที่ยอดเยี่ยมในระยะหลัง จากการได้เข้าไปเล่นในฟุตบอลโลกรุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ในปี สอง พันสิบเจ็ด รวมถึงรองแชมป์ใน เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม แชมเปี้ยนชิพปี สองพันสิบแปด ทั้งยังคว้าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพเมื่อปี สองพันสิบแปด หนึ่งในกำลังหลักของทีมชาติเวียดนามตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาคือเหงียนกวงไฮได้ยกระดับเกมของเวียดนามขึ้นมาได้อย่างมาก หลังจากติดทีมชาติเวียดนามครั้งแรกในรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี ตอนที่เขาอายุเพียง สิบสี่ ปี กวงไฮก็กลายเป็นความหวังของวงการฟุตบอลเวียดนามตลอดหลายปีที่ผ่านมา จนกระทั่งมาเรียกเสียงฮือฮาแบบสุดๆ จากฟอร์มในเอเชียนคัพเมื่อปี สองพันสิบเก้า ทีมชาติเวียดนามเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ด้วยฟรีคิกสุดสวยของกวงไฮในเกมพบกับเยเมน ทำให้พวกเขาได้เข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย เป็นการการันตีว่าความสามารถของเขาดีพอต่อกรนักเตะที่ดีที่สุดในเอเชียได้ นอกจากนี้กวงไฮยังโชว์ฟอร์มโดดเด่นกับฮานอย เอฟ ซี และคว้าแชมป์ได้ถึง เจ็ด รายการ ระหว่างปี สองพันสิบหก ถึงปี สองพันยี่สิบ รวมถึงแชมป์วีลีก สาม สมัย ทำให้เขากลายเป็นนักเตะที่โด่งดังที่สุดคนหนึ่งในประเทศ แม้จะมีรูปร่างไม่ได้ใหญ่โตนัก แต่มีอาวุธเด็ดหลายอย่าง ทำให้กวงไฮเล่นได้ทุกตำแหน่ง หลังศูนย์หน้าไม่ว่าจะเป็นกองกลางตัวรุกหรือริมเส้นทั้งสองฝั่ง ทางซ้ายของเขาทำได้ดีทั้งเวลาจ่ายบอล ฉีกแนวรับคู่แข่งหรือพยายามทำประตูด้วยตนเอง กวงไฮคือหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในอาเซียนเวลานี้ เขามีโอกาสเป็นกำลังสำคัญกับทุกทีมในเจลีกที่หวังล่าตำแหน่งแชมป์ และคงไม่ใช่เรื่องเกินเลยไป ที่จะบอกว่าเขาเหมาะสมกับทีมอย่างคาชิมะอันเลอร์ และนาโงยาแกรมปัสอย่างมาก คิดว่ากวงไฮพร้อมสำหรับการไปเล่นเจลีกแล้วหรือยัง ส่วนข่าวต่อมาครับ แข้งสาวไทยเวียดนามหาโค้ชใหม่ก่อนลุยบอลโลกปีหน้า ฟุตบอลหญิงเวียดนามต้องเปลี่ยนโค้ชก่อนลุยบอลโลกปีหน้า หลังดึกจุงไมายยังไม่มี Pro License นะครับ โดยดึกจุงไมายกุนซือทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติเวียดนาม จะไม่มีสิทธิ์คุมทีมข้างสนามในฟุตบอลโลกหญิงปี สองพันยี่สิบสาม หลังการอบรมโค้ชยังไม่ถึงระดับ Pro License ซึ่งการที่จะคุมทีมข้างสนามได้นั้นต้องมีใบอนุญาตตามที่ฟีฟ่ากำหนดเท่านั้น โดยกุนซือวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี ชาวเวียดนามไม่สามารถนำทีมหญิงเวียดนาม สู่ฟุตบอลโลกหญิงโดยอย่างแน่นอน เพราะเวลาที่เหลือจนกว่าจะถึงการแข่งขันนั้น ไม่เพียงพอสำหรับการอบรมเพิ่มเติม เพื่อให้ได้ใบอนุญาต จากกรณีดังกล่าวนะครับทำให้สหพันธ์ฟุตบอลเวียดนามกำลังเล็งหาโค้ชคนใหม่อย่างเร่งด่วน ในขณะเดียวกัน พร้อมดันดึกจุงไมายเป็นผู้อำนวยการด้านเทคนิคของทีมหญิงเวียดนามในการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสาม ที่ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์เป็นเจ้าภาพร่วมนะครับ ส่วนข่าวต่อมาครับ แข้งสาวเวียดนาม รับอัดฉีด สองจุดสาม หมื่นล้าน หลังคว้าตั๋วบอลโลกครั้งประวัติศาสตร์นะครับ โดยฟุตบอลหญิงเวียดนามผ่านเข้าเป็นทีมสุดท้ายโซนเอเชีย ไปฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสาม ที่นิวซีแลนด์และออสเตรเลียเป็นเจ้าภาพร่วม หลังในรอบเพลย์ออฟศึกชิงแชมป์เอเชียเอาชนะไทยและไต้หวัน ซึ่งการไปฟุตบอลโลกครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ฟุตบอลหญิงเวียดนาม ล่าสุดสมาคมฟุตบอลเวียดนามได้จัดพิธีเฉลิมฉลองความสำเร็จให้กับทีมฟุตบอลหญิงเวียดนามในกรุงฮานอย โดยตรานงอกตวน รักษาการนายกสมาคมฟุตบอลเวียดนาม เผยว่าเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์จริงๆ สำหรับผลงานของฟุตบอลหญิงทีมชาติเวียดนาม ความสามัคคีและความปรารถนาอันแรงกล้าของทุกคนช่วยให้เอาชนะความยากลำบาก และทำเป้าหมายได้สำเร็จ ขอสัญญาว่าสมาคมจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อสนับสนุนการเตรียมทีมลุยศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสาม สื่อเวียดนามรายงานว่าจากผลงานของฟุตบอลหญิงทีมชาติเวียดนามดังกล่าวนะครับทำให้ขณะนี้ได้รับเงินและผลิตภัณฑ์ต่างๆจากผู้สนับสนุนรวมมูลค่าแล้วกว่า สองจุดสาม หมื่นล้านดอง หรือราว สามสิบสาม ล้านบาทนะครับ ส่วนข่าวสุดท้ายนะครับ สุขสันต์วันวาเลนไทน์ เลสเตอร์แชร์คลิป ธนวัฒน์เล่าเรื่องราวความรัก โดยกองกลางทีมชาติไทยแชร์เรื่องราวความรักในแบบฉบับของตัวเอง ผ่านทางเลสเตอร์ ต้นสังกัดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เนื่องในวันวาเลนไทน์เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เลสเตอร์ซิตี้ สโมสรฟุตบอลชื่อดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ที่มีคนไทยเป็นเจ้าของ เผยแพร่คลิปเนื่องในเทศกาลแห่งความรักวันวาเลนไทน์ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสอง นำโดยกันธนวัฒน์ ซึ่งจิตถาวร มิดฟิลด์ทีมชาติไทย มาบอกเล่าเรื่องราวความรักในแบบฉบับของตัวเอง ด้านกันธนวัฒน์ ซึ่งจิตถาวร ได้แชร์เรื่องราวความรักที่ไม่ใช่ความรักของคู่รักหรือความสัมพันธ์ระหว่างชายหนุ่มกับหญิงสาว แต่เจ้าตัวได้พูดถึงความรักที่อยู่รอบตัวเขา ตลอดจนความชอบส่วนตัว ซึ่งเมนูอาหารที่โปรดปรานมากที่สุดคือข้าวราดผักกะเพรากุ้งไข่ดาว เนื่องจากติดใจฝีมือคุณแม่ที่ทำอร่อยมาก ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวที่อยากไปมากที่สุดหากกลับเมืองไทยคือหัวหินและเกาะสมุย ซึ่งเขายังไม่เคยไปเที่ยวมาก่อน และหากได้ไปจริงๆ ก็จะเที่ยวทะเลเพื่อให้ผ่อนคลายให้เต็มที่ รวมถึงกินกุ้งเผาตัวใหญ่ๆ ให้สมใจอยาก สุดท้ายดาวเตะทีมชาติไทย ชุดแชมป์ เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพปี สองพันยี่สิบ กล่าวว่า สิ่งที่เขารักและคิดถึงมากที่สุดเมื่อพูดถึงเมืองไทย คือครอบครัว ซึ่งเจ้าตัวก็อยากกลับไปหาครอบครัวที่จังหวัดสุพรรณบุรี ก่อนทิ้งท้ายว่าผมรักเมืองไทย ผมรักแฟนบอลชาวไทย และรักอาหารไทยครับ